อาตมาป่วยมาเช่นนานไม่ได้บันทึกเสียงไม่ได้ออกข่าวบรรดาแต่พุทธบริษัททราบตามหนังสือ ทั้งนี้เพราะว่ากฎธรรมดาของร่างกายมันก็เป็นอย่างนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเกิดแก่เจ็บตายอาการป่วยจริงๆบรรดาท่านหลายมันป่วยมาตลอดชาติแต่วความรุนแรงวอ่อาการป่วยเริ่มตั้งแต่วันที่15มิถุนายน2525 25. ตั้งแต่นั้นมา,าการป่วยทวีขึ้นปตามลํลำดับ และก็ถึงที่สุดการป่วยหนักปีพศ2528ปินกลางวันษาปรากฏว่าป่วยถึงขั้นจะต้องเกือบตายมีอาการเครยียดยนหนักแต่ก็ในที่สุดร่างกายก็สามารถส่งเข้ามาได้ท่านี้ต้องอาศัยพุทธบารมีคือบารมีของพระเจ้า พระเจ้พพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายจลรดจิ้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งหมดและพร,รมเทวดาท่านช่วยถ้าพูดอย่างนี้ก็จะเป็นความฝันมากเกินไปแต่ก็เป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทั้งที่มีอายุแก่กว่าอาตมาตเสมออาตมาอ่อนกว่าข้นลูกข้หลาน ต่างคนก็ต่างมีความป่วยไข้ไม่สบายบางท่านถึงก็คอยฟังข่าวอย่างสมัยที่กลับมาจากอเมริกาทุกคนราทราบว่าป่วยหนักเชื่อว่ป่วยที่อเมริกาไปถึงชีคกาโก้ก็ดีอยู่สองวันหลังจากนั้นก็ป่วยเฉียบพลันกระมความว่าการป่วยเขานั้นเข้าถึงขั้นตายกันแน่ว่าปิดทั้งหมด ไม่สามารถจะคลายไข้ออกมาได้อาการหนักมากแต่ก็อาศัยพุทธบาร,รมีคือบาร,รมีพ,ร,ร,มพะระเจ้จาพระปเจ้าพระอริยสงฆ์พระมเทว,วดาตลอดจนทั้งหมอที่รักทำการรักษาหมอที่รักษาชื่ออะไรก็ไม่ทราบลืมชื่อไปแล้วเชื่อเขาจริงๆอาตมาตั้งชื่อให้ชยัยศรี เธอไปอเมริกาด้วยช่วยจริงๆคนนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้เที่ยวเตร่กับเขาทั้งนี้เพราะว่าการครบพระแก่ช่วยส่งเสริมพระแก่พยายามบรรเทาความทุกข์พระแก่เธอก็ต้องแก่ไปด้วยคำว่าแก่ในที่นี้ก็หมายความว่าเขาไม่ได้เที่ยวกันเธอไม่ได้เที่ยวมีความห่วงใยเป็นพิเศษแล้วก็ต้องพระก็ดีนเนงก็ดี เนตไม่มีไปผู้ติดปากไปคนทั้งหลายที่ไปก็ดีต่างคนก็ต่างมีความห่วงใหญ่แต่มันก็ยังไม่ตายท่านพุทธบริษัทอยู่ที่คาโก้หลายวันอาการป่วยไม่คลายหนักจนกระทั่งไม่สาม,มารถจะคุยกับใครได้แต่ใสรวบรวมกำลังกายเท่าที่มีอยู่และกำลังใจ เวลาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททังางยจะมาเจริญกรรมฐา,านกันก็รวมกําลังกายกําลังใจยอย่างหนักไปแนะนำพระกรรมฐา,านตามสมควรแต่ก็พูดไม่ได้มากให้สีลนได้นําสมาทานได้หลังจากนั้นก็คุยนิดหน่อยแล้วก็ต้องกลับมานอนก็รวมความมหาความสุขไม่ได้ออกจากชิดกาโก้มาเดนเวอร์ก็ยังป่วยอยู่ มาที่บ้านเดนเวอร์เนี่อสายท่านยาของบ้านผู้ใหญ่มารดาของบ้านช่วยส่งเคราะอ์อีกแรงหนึ่งค่อยบรรเทาไปได้กลับไปถึงแคลิฟอ์เนียตอนนี้บรรดาแทานพุทธบริษัทพอเขาหยับเดินได้บ้างการเดินก็ต้องไปที่โนโดนศูนย์การค้าจะไม่ได้ไปซื้อของว่าศูนย์การค้าเย็นที่ชิคาโก้ก็หนาวเดนเวอร์ Denver ก็หนาว พอถึงแคลิฟอร์เนียกลยกุมาร้อนต้องอาศัยศูนย์การค้าเป็นที่เดินพ่อเย็นใครเขาซื้ออะไรเป็นเรื่องของท่านแต่ก็ไปต,ตอนนี้ก็ขอพูดหน่อยหนึ่งการไปต่างประเทศครานี้ไม่ได้รบกวนเงินสงบันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่ในประเทศไทยช่วยสงเคราะห์กันจริงๆสองแสนเศษ และกัรบรบดาลูกหลานลบัรดาญาจงพุทธบริษัทที่อเมริกาทั้งชิคาโกเดนเวอร์ Denver, และแอนแอคลีฟอรนียทั้งหมดก็ช่วยกันมาจริงๆล้านเศษเป็นว่าเงินกบรรดาแทนพุทธบริษัทที่ทําบุญมาส่วนอื่นไม่ได้ท้อกแนได้โอกาสช่วยซื้อตัวเครื่องบินให้กับพระพระไปหลายองค์พระพระทั้งหมดที่วัดท่าสง มีความเหนื่อยยากมากให้ไปปล่อยคลายชีวิตบ้างแต่เงินของันดาท่านพุทธบริษัทที่ถวายมาก็ซื้อเกี่ยวอุปกรณ์การศึกษาของนักเรียนจากอเมริกาหมดไปจริงๆประมาณหกแสนบาทเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยให้ช่วยการศึกษาอีกสี่แสนบาทเสียสี่แสนสามหมืสองพันบาท แล้วก็นอกจากนั้นก็นำมาในการก่อสร้างบ้างเสียค่ากระแสไฟฟ้าพระบ้างก็เป็นมาปิวไปก็หมดกันไปเป็นเงินเงินบรรดาญาโยามพุทธบริษัททั้งหลายทั้งในประเทศก็ดีนอกประเทศก็ดีมีประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์บ้างและก็ทําเป็นการสงเคราะหประสงค์ในพุทธศาสนาบ้างช่วยส,งส่งเสริมพุทธศาสนาในการก่อสร้างและรรมะบ้าง ขออาตมาก,ก็ขออนมโมทนาราบรรดา่านพุทธบริษัทที่มีได้มีการสงราะห์ค่าวนี้ขอความดีของบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหมดจงดบนบรรดาในท่านหั้งหลายมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจากตัวรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันณะสุขาพะละและปฏิพัน์ทุกท่านปรัถนาสิ่งใดค็อได้สิ่งนั้งชุมความปรัถนา ความจริงการพูดคราวนี้ไม่ได้มีความประสงค์จะพูดเรื่องการไปอเมริกาไปเที่ยวที่ไหนบ้างสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆก็คือที่นอนและลูกหลานก็ดีแสนดีจริงๆในประเทศอเมริกาทุกคนแสนจะดีหมดในประเทศไทยทุกคนก็แสนจะดีหมดแต่ปรากฏว่าเมื่อกลับมาถึงประเทศไทย บรรดาลูกหลานและพุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลายที่มีความห่วงใยต่างคนก็ต่างมาถึงถามเรงความทุกข์ได้แก่การป่วยไข้ไม่สบายทุกส่วนใหญ่ก็เลยทันจะเป็นเกือบทุกคนและคนที่รู้จักจริงๆอาจจะมาคิดว่าทุกคนต่างคนต่างนำจะตุประจัยมาถวายเพื่อช่วยในการรักษาโรคมีหลายคนที่เข้ามาถาม ว่าหลวงพ่อป่วยไข้ไม่สมบายเป็นยังไงบ้างก็ตอบว,ว่ามันก็แย่มากเป็นธรรมดาของร่างกายที่กลับเข้าไปซอยสายลมในกำลังเพียบจัดวันศุกร์ที่เข้าไปวันนั้นหนักมากอาการอักเสบของลำไส้หนักเป็นพิเศษก็ได้หมอห้าคนคือหมอจรูนหมอมนตรีหมอชนะหมอวัฒนะ แล้วก็หมอชยัยศรีชื่อจริงๆนึกไม่ออกนึกเอาอกแต่ชื่อที่แต่งแต่งตั้งให้เรียกเธออย่างนั้นมันมนมันสบายดีรู้สึกว่าชื่อจริงๆมันเพราะมากเกินไปเรียกไว้ถนัดตั้งห้าคนมาคอยให้ยารักษาโรคแต่ก็เป็นการโชคดีจริงๆวันนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคิดว่าไม่รอด พอ,อไปถึงดอนเมืองก็อาการเครียดจัดออกจากดอนเมืองชั้นข้าวเสร็จไปพักที่บ้านท่านพลอากาศทวาทอนโรจนวิภัคน์ก็อ,ออกมาแล้วก็อาการหนักมากนึกในใจว่าวันนี้ไม่วัดเทพก็วัดธาทองอาจจะไปจำบรรษาตลอดการที่นั่งก็ได้ แต่อาการหนักมากเพียงใดก็ตามผีจิตใจยังสบายรู้สึกว่าเป็นของธรรมดาก็ใจก็นึกถึงพระเมื่ออาการป่วยมากเพียงใดก็ตามจิตก็นึกถึงพระมากเพียงนั้นพาะาพระก็นึกถึงพระการนึกถึงพระเป็นความดีส่วนหนึ่งที่ว่าส่วนหนึ่งในความดีถ้าพระตรงที่เป็นความดีสูงสุด แล่ว,ว่าชาวโลกอาจจะคิดไม่ถึงไึืคิดหรือไ,ไม่ได้คิดถึงก็ได้เป็นของธรรมดานึกถึงพระว,ว่าวันนี้ถ้าจะตายก็เชิญตายขอไปตามวิธีทางที่เราตั้งใจไว้ก็อวัดีเห็นนึกถึงภาพพระจิตใจก็ตรวัดถึงพระมีความรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ตาย ได้ความรู้สึกบอกต่อไปว่ายาที่หมอตัดสินใจจะถวายถูกต้องกับโรคให้การจะหายเร็วความจริงก็เป็นอย่างนั้นเมื่อถึงซอยสายลมท่านบ้านบ้านท่านพลอากาศโทเสริมสุขสวัสดิ์ก็ปรากฏว่าพบหมอหมอจัดยาไปเรียบร้อยแล้วฉันยาเข้าไปแล้วก็หมอก็ให้น้ำเกลือฉีดยานอนหลับไม่มีการพักผ่อนเมื่อตื่นจากหลับ น้ำเกลือหมดแล้วไม่หมดก็ไม่ทราบหมอก็ยังนั่งเฝ้านอนเฝ้าสงสารหมอต้องทิ้งการงานทิ้งความสุขจากบ้านรักษาโรคก็ไม่ได้เงินเงินก็เสียเสียจากการซื้อยาเสียเวลามารักษาเสียค่ารถและนอกจากนั้นรักษาเสร็จก็เสียกระตังให้พระผู้ป่วยความดีของท่านหลายพวกนี้หรือไม่ได้ พอถึงสี่โมงเย็นอาการก็คลายตัวพอถึงหกโมงเย็นใกลรอาการคลายตัวมากหลังจากนั้นก็ลงไปคุยกับบรรดาแท่พนพุทธบริษัทได้ก็ลงข้อรอดชีวิตไปคราวหนึ่งก็มีบรรดาลูกหลนา,านญาติโยมทั้งหลายถามเรื่องความสุขทุกข์ที่ท่านมีความรู้ว่ามีป่วยแต่บางท่านที่ไม่ทราบก็มีมาก การแสดงออกไม่ได้แสดงถึงว่าทุกขเคยเวทนาเครียดกยารจะคุยกับบรรดาแทนพุทธบริษัทจะรวโรวมกําลังใจยอย่างหนักสู้แค่หมดลมถ้าธรรมะถ้าอย่างอื่นไม่เอาด้วยแน่ก็คนจะตายแล้วในที่สุดก็จะรอชีวิตมันได้มีท่านหนึ่งเข้ามาถามว่าหลวงพ่อป่วยมากไหมมีนี้ท่านหนึ่งเข้ามาพาคุณแม่มาด้วย ความจริงท่านคณะนี้ท่านช่วยมานานกำลังซ่บก็ช่วยมากแต่ว่าทุกคราวที่ช่วยเหลือไม่เคยบอกชื่อมาคราวนี้ท่านช่วยบอกชื่อเขียนชื่อมาให้สองท่านแล้วท่านหนึ่งพามันดามาไน่จำได้ว่าอ๋อคนนี้คือบุตรครึงคนนี้นั่นเองแต่ว่าเจ้าของสงวนชื่อก็คงของสงวนตาม ความดีของท่านที่เกื้อกูลตลอดมาลืมไม่ได้ยิงตั้งสถานที่สำคัญไว่นหนึ่งห้องกรรมฐา,านและพระพุทธรูปสำระนิสงใส่ที่สองเจ้าของท่านไว้หากว่าท่านทราบชื่อของท่านลูกข่าวนี้ก็ขออาภัยด้วยที่ไม่มีโอกาสจะได้บอกเล่าเก้าสิบเจ้าของนิยาาใท้ทราบ เข้าใจว่าของนิยาาจะของคงไม่านิยราก็ปกปิดมานานด้วยความดีของท่านของก็ะท่านทั้งหมดอดที่จะทําไม่ได้ต้องทาเพราะความดีต้องรับด้วยความดีความดีต้องสนองด้วยความดีเวลานี้ก็เดึกมากบรรดาเต็มพุทธบริษัทมันกําลังป่วยแต่การคลายตัวขึ้นมาสามวันคลายขึ้นมาแล้วนะสามวัน อาการพอดีบ้างมีกำลังพอใช้ได้บ้างซ้อมเดินมาสองวันพอเดินได้เวลานี้อย่าลงแต,ตง่ตรงชั้นล่างกุฏิไม่ไหวรอบรอบกุฏิข้างบอ่อแด้ในสวนท้องหลังที่เคยเดินกลางวันตอนเย็นก็ไม่สามารถจะไปได้แต่เวลานี้ตีสองบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายเป็นวันที่สิบห้ามิถุนาย,ยนสองพันหรอสาสิบลืมบอกไป ตื่นขึ้นมานึกกับรรดาไปจะคุยกบับบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้มีคนอย่าเป็นชั้นพี่ชั้นแม่ชั้นนาชั้นอาชั้นหลายก็ตามชั้นลูกก็ตามก็ถือว่าเป็นผู้มีคนเพราะชีวิตอาตมาทรงได้เพราะท่านทั้งหลายเพราะว่าท่านทั้งหลายมา่ทรงเคราะอาตมาก็าหมดโอกาสจะมาพูดอย่างนี้ได้ก็จะเล่าเรื่องสู่กันฟังการป่วยพ้นไปมาเมื่อ เมื่อไม่กี่วันมันนี้เมื่อวันที่สิบและวันที่เก้าวันที่เก้ามิถุนายนอาการป่วยพิเศษคือก่อนหน้านั้นสามวันนอนภาวนาอยู่เห็นเลขเก้าขึ้นชัดมากตัวใหญ่แล้วก็มีวงกลมภายในมีสีแดงก็คิดในใจว่าสีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งการป่วยถ้าจะป่วยอยู่แล้วถ้าจะมากขึ้นต้องดูสีมากหรือน้อยต้องดูสี ถ้าสีแดงจัดก็ป่วยมากสีแดงน้อยก็ปล่วยน้อยถ้าสีแดงจัดถ้ามีเลขเก้าอ,อยู่ภายในก็คิดว่าวันที่เก้าเราต้องป่วยแน่พขาบอกวันที่เวเสร็จก็เป็นความจริงตามนั้นพอถึงวันที่เก้าอาการก็เครียดหนักพอถึงวันที่สิบเวลาสามโมงเช้าเก้านิกาว่าถ้าสองอย่างบางคนเรียกสามโงเช้าบางคนบางคนเรียกเก้านาฬิกา ก็เกิดปัสสาวะไม่ออกความจริงไม่มีทีท่ามาก่อนอาการตายเริ่มปรากฏอยู่ๆก็ปัสสาวะไม่ออกเฉยๆเมื่อปีสองแปดมันเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งก็ไอพรลมดคืนคงดีโทรศัพท์บอกหมอจรุนว่าคุณหมอทั้งห้าคนห่วงใหญ่มากรักษาทั้งที่กรุงเทพติดตามไปทั้งที่วัด ยอมอดหลับอดนอนเสียเงินเสียทองเสียเวลาการงานไม่เป็นไรนั้นนอกจากนั้นยังเตรียมห้องไว้ถ้าหลวงพ่อป่วยหนัก่อะไรจะเข้าห้องได้ทันทีความดีของหมอทุกคนและทุกท่านที่ห่วงใยลือไม่ได้เป็นความดีสูงสุดขั้นยอดชีวิตก็มานั่งคิดว่าพอถึงวันที่าป่วยหนักวันที่ิบปัสสาวะไม่ออกก็คิดว่าการอย่างนี้ต้องผ่า ก็นึกในใจว่าจะผ่ามันทําไมการผ่าตัดก,ก็เจ็บเจ็บแล้วมันก็ไม่หายเจ็บแล้วก็ตายเจ็บครั้งนี้รักษาหายต่อไปก็เจ็บใหม่อาจต้องถูกไปผ่าซับผ่าซ้อนรักษาซับรักษาซ,ซ้อนแบบนี้ไม่ควรจะมีต่อไปโดยการเกิดมีชีวิตมาอย่างนี้ก็พอแล้วอายุเจ็ดสิบปีเสษที่พอนานพอแล้วก็ไม่พอจริงๆมันเบื่อเลยเกินเบื่อมานานแล้ว าการงานก็ทำหนักการก็เครียดหนักป่วยก็ป่วยหนักขึ้นทุกวันตัดสินใจว่าการป่วยคราวนี้ก็ขอให้เป็นการป่วยครั้งสุดท้ายทุกกรรมเวทนาใดๆจะมีก็ให้มันมีตามใจมันเราจะตายเร็วเราจะตายช้ามันก็ตายเหมือนกันก็ไม่ควรจะมาประวิงเวลาก็ตายชี่เวลานี้ก็หมดเรื่อง ความจริงเรื่องนี้ตัดสินใจมาจากอเมริกาแล้วว่าควรจะตายแล้วก็รนยะจากอเมริกากว่าจะถึงวันที่ที่สิบเมษายนาั้นตัดสินใจมาสามครั้งมันเครียดจริงๆเหลือทนต้องใช้ากาลังใจหนักมากเป็นพิเศษแต่บรรดาท่านพุทธบริษัทก็น่าสจั์ตัดสินใจแน่นอนใช้ใจดูกาย ว่าส่วนใดบ้างของร่างกายที่คุมกระติตโตตัวแล้วมันไม่ติดกันแน่มันช่วยกันไม่ได้จริงๆปราสาทเสียหมดประสาททุกอย่างตายด้านก็คิดว่าคราวนี้คนจะตายถ้าถามว่าใครตายก็ปล่อยให้ร่างกายมันตายจิตใจมันตายไม่ได้แน่หาที่ไปเมื่อพร้อมแล้วจิตก็เป็นสุข พอถึงเวลาเป็นสุขบรรดาเต็มพุทธบริษัทรากรพระปรากฏองค์พระท่านมาท่านก็บอกว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ดีจริงต่อก็ไม่ติดแต่ว่าชีวิตยังไม่ควรจะดับก็กราบเรียนถามท่านว่าถ้าชีวิตไม่ดับอะไรจะทรงอยู่ในเมื่อรประสาทมันใช้งานไม่ได้ท่านบอกควรจะอยู่ถามท่านว่าจะอยู่ได้ยังไง ในเมื่อเวลานี้กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับปัสสาวะก็ไม่ออกมันก็ควรจะตายวันนี้การอยู่ไปไม่ได้เกิดประโยชน์ถ้าผ่าไม่ผ่าแน่จะปล่อยมันทรงทุกเวทนาแบบน,น,นี้นที่สุดมันก็ต้องตายเองพระเทงกบอกว่ารอก่อนชีวิตเป็นของมีค่าก็นึกในใจ ให้ชีวิตระยำหมานี่มันมีค่าตรงไหนมันเลวแสนเลวไม่ได้ความทุกขเวทนาแล้วก็อดก็ทนมนาโดยการ้งปวงต่อไปนี่ไม่ขออดไม่ขอทนอะไรก็ตามทีจะช่วยใครต้องช่วยด้วยการคล่องตัวถ้าการคล่องตัวไม่มีก็ไม่ช่วยใครพอช่วยท่านแล้วเราก็ไม่หมดทุกข์เราไม่ช่วยท่านเราทุกน้อยเราช่วยท่านเราทุกมาก เรื่องบุญในกุศลก็พอพอสมควรแก่ชีวิตที่เลวทามแบบนี้ร่างกายเต็มไปความสุขโปรกสักงโครเต็มไปด้วยความเร็วต้องการอะไรมันอีกนอนนึีกว่าอะไรบ้างที่ยังบกป้องในการบุญกุศลคิดแล้วก็มองเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเลยเราทำพร้อมทุกอย่าง สิ่งใดที่พอถ้าบังเอิญจะไปเกิดใหม่เป็นคนสิ่งนั้นก็พื่อเพียรพร้อมแล้วแล้วก็พร้อมมาแล้วก็สิ่งใดที่จะเกิดปเป็นเดวดายก็ตามเป็นพรก็ตามก็พร้อมแล้วสิ่งใดที่จะไม่กลับมาเกิดสิ่งนั้นก็พร้อมแล้วทุกอย่างเมื่อพร้อมก็ไม่จําเป็นต้องมาทุกใหม่ต่อไปตัดสิ้นใจว่าควรจะไปกันแน่พระเธอบอกว่ายังไม่ควร ขาบอกว่าถ้าเขกรับเรียนได้ว่าไม่ควรก็ต้องควรเพราะคราวนี้ไม่ยอมผ่าถิงยังไงก็ไม่ยอมผ่าโรงพยาบาลก็ไม่ยอมเข้าเพราะการเข้าโรงพยาบาลความเป็นใหญ่อยู่ที่หมอความเป็นใหญ่ไม่อยู่ที่คนไข้เมื่อหมอจะทําอะไรก็ต้องตามใจหมอในเมื่อหมอทำไม่ยังไงก็ตามมันก็ต้องตายวันนี้ไม่ตายวันหน้าก็ตายปีนี้ไม่ตายปีต่อไปก็ตายมันต้องตายกันแน่ ในเมื่อจะตายก็ขอให้ตายในยักใกล้ๆไม่ทรมานมากท่านก็นิ่งในที่สุดท่านบอกว่าไม่ต้องผ่าจกอยู่ได้ไหมก็กลาบเียนว่าถ้าร่างกายมันอยู่ด้ดีก็อยู่ร่างกายอยู่ไม่ดีก็ไม่ขออยู่ว่าอยู่ไม่มีประโยชน์มีแต่ทุกข์ท่านก็เลยบอกว่าเอาละต่อไปฉันจะช่วยให้ค่อยๆดีขึ้นจะใจเร็วนักนะ เธอก็บอกว่าการคราวนี้ไม่ต้องผ่าเพราะโรคคราวนี้ไม่จะเป็นพระลูกหมากอักเสบลูกหมากโตความจริงแล้วอุจจาระมันแข็งจัดในกระเพาะอุจจาระแล้วก็มันเบียดท่อปัสสาวะทําให้ปัสสาวะไม่ออกเธอจงดูว่าเป็นความจริงตามนั้นไหมท่านก็ชี้ให้ดูเมื่อดูแล้วก็ทราบตามความเป็นจริงท่านก็บอกว่าการล้างท้อง หมอย่อมไม่พอใจแต่ถึงกะไรก็ดีเธอต้องล้างทองถ้าไม่ล้องไม่ล้างทุกเวทนาจะหนักกว่านี้แล้วก็ยังไม่ตายท่านตัดท่านพูดแล้วก็นึกหนักใจว่าถ้าล้างทองมาเอินมันไม่หายจะว่ายังไงเธอบอกว่าเอางี้ก็แล้รกันตอนบ่ายสองโมงไปรับแขกตามปกติ <c oughs> การจริงการรับแขกก็งำงำมเต็มทีพูดกับแขกก็ไม่ไหวนั่งเป็นทุก๊กตาเป็นสังขารนุติไปเรื่อยๆไปถึงเวลาก็กลับกลับมาก็จัดการให้เจ้าหน้าที่ทาการล้างท้องก็ไป็นเรื่องน่าสจจะใจเพอาล้างท้องเสร็จปัสสาวะก็พุ่งโชนทันทีท้องโล่งหมดทุกไปตัวมาร่างกายก็เพลียนิดหน่อย แต่ความจริงการล้างท้องว่าเพลียมากอัตมาไม่เคยเพลียมากเลยที่ไม่รู้สึกเพลียเพราะประสาททั้งร่างกายมันตายถ้าพูดอย่างนี้ท่านทังหลายที่ไม่ป่วยเองไม่ทราบหมอถ้าพูดตำลักวิชาก็ไม่ทราบแล้วร่างกายตายจะทรงยินได้อย่างไงอันนี้เป็นเรื่องของพระถ้าพระจะพึงทราบตามความเป็นจริงแล้วก็ดีหมอที่โรงพยาบาลแม่เด็ก ชื่อว่าอะไรเขาเขียนตำรามาให้เขาอ,อ่านดูอชื่อว่าคุณหมอวุฒิชัยในแบบในแพทย์วุฒิชัยองค์สอะไรเนาะองค์งก่อนนกไ,ไม่ทราบเขาเขียนมานะก็อ,อ่านไปก็ออกนักเขาเรียกวงหมอวุฒิชัยวงศ์งก่อนเธอนัดว่าจะมาประมาณใกล้ๆสี่โมงเย็นที่หกนาฬิกาจะจัดมาสนปัสสาวะออก ก่อนที่หน้าคุณหมอจะมาประมาณทักสามโมงครึ่งและสิบห้านากาสามสิบเ็นาทีประมาณนี้ก็ลงไปพักคอยหมอนอนอยู่บนเตียงมันเพลียหน่อยก็หลับตาหลับตาก็ภาวนาตามปกติเรื่องตามเรื่องราวของพระที่ก็คิดว่าเองจะตายก็เชิญตายเองไม่ตายแล้วก็อยากให้เธอตายแต่ไม่ตั้งใจจะฆ่า เราอยากจะไปบ้านของเราบ้านอยู่ไหนเป็นเรื่องที่เราจะติ่งรู้ในฐานะที่เป็นสาวก็องคสมเด็จพระบรมคสูถือว่าเรื่องตายเป็นของธรรมดาเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็กออเ,เกิดมากินมากตายน้อยนั่นคือกินหลายไม่รู้นับิยมยไม่ต้วนแต่ตายครั้งเดียว <c oughs> ตายครั้งเดียวก็ถึงที่สุดกัน ก็นึกในใจว่าเอามันจะตายก็เชิญตายก่อนจะตายก็ยึดพระเป็นที่พึ่งก็ภาวนาทําจิตสบายบรรดาเต่นพุทธบริษัททัลายพอจับลมหายใจเข้าหายใจออกเพียงแค่ไม่ถึงสองรอบจิตก็เคลิมจิตก็เคลิมหมดความรู้สึกภายนอกก็ปรากกว่าฝันนอนฝันฝันกลางวันสุนัขนอนล้อมรอบ แน่ก็ฝันแต่ความจริงเรื่องสุนัขที่บรรดาเต็มพษษษุทธบริษัทอาตมาขอพูดสักนิดหนึ่งคือว่าไปป่วยที่อเมริกาอาการมันเหมือนกับสุนัขป่วยคําว่าสุนัขป่วยหมายความว่าอาตมาเนี่ยมีสุนัขอยู่มากความจริงมันสองตัวพ่อแม่แต่ว่าในสุดมันก็กลายเป็นหลายสิบตัวแค่สองตัวพ่อกับแม่เท่านั้นทั้งลูกทั้งหลานมากมายเจ้าสุนัขนี่ก็เหมือนลูกถ้ามันออกใหม่ๆ ไอ้เจ้าแม่ก็ต้องพามาเวลาโอนใหม่ลูกยังเดินไม่ค่อยได้เวลากลับระจากรับแขกเจ้าแม่ก็ไปคอยดักหน้าประตูพอเข้าประตูบริเวณกุฏติมก็เดินนําหน้าพาไปหาลูกไอ้เจ้าลูกก็มานอนบนตักตัวเล็กๆตักก็นอนหลายตัวถ้าไหลแม่แต่และแม่ก็มาคอยอาจากแม่นี้แม่นั้นก็พาไปห้องของตัวมันเป็นอย่างนี้สุนัขใครลูกก็มีความรักในมันมันมีความซื่อสัตย์สุจริตดี แต่เจ้าสุนัขพวกพวกนี้มันตายไปหลายตัวอาการที่เป็นก็คือว่าวิ่งเล่นอยู่ดีๆมีแรงมากพออาการไข้จับปั๊บมันจะหมดแรงท,งทันทีแล้วก็ลุกไม่ขึ้นท้องเอดืดถ่ายไว้ออกในที่สุดก็ตายรักษา,าไม่หายก็พอดีหมอจจรุนหมอมนตรีหมอชนะอะไรก็าตามแล้วก็มีต่านสัตวแพทย์ท่านหนึ่งจากกรุงเทพไม่รู้ชื่อท่นแก้ชีวิตหมาไว้มากหลายตัว กำลังจะแย่ท่านหมอพวกนี้ไปถึงให้การนักเยียวยารักษาหายความดีของท่านลืมไม่ได้เป็นความดีส,งสดูงสุดอระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไม่จะพูดหน่อยหนึ่งก็หมดเวลาไปสามสิบนาทีตอนนี้ไปก็ขอหยุดส็กนิดหนึ่งขอต่อมาหน้าใหม่ของเทศไอ้กนิดนะเพราะว่าแหมก็จะเข้าเรื่องได้กับนานได้เกิน